เดือดเจ็ดสีครับ นักชกปบากยอผู้ทรงพลังจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยโต
จังหวัดศรีสะเกษค่ะนี่คือเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ คู่นี้แหละค่ะเออเพชรมงคลชนะนี่ เอ่อ
หมูบังเลาะ
อ่า
ยอดหมูบังเลาะ
โหบางล็อกแชมป์ร่วม
ครับ
ถ้าเพชรมงคลชนะนี่แชมป์ร่วมนะคะถ้าเพชรจักรจันทร์ชนะนี่มวยหูไมเคิลเฟรมเออ
ไมเคิลเฟรมถ้าชนะได้เงินแสนนะครับ
พิกัดก็ช่างได้ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะคะเมื่อเช้า
เพชรจักรจันทร์
อ่ามุมแดงก็หัวหน้าคณะก็ครูสงบนะครับแล้วก็เทรนเนอร์นี่มอสุลอยนะครับ
พี่ก็จะห้ามผิดหวัง สัมภาษณ์
ไม่หูมวยหู
ไมเคิลเฟรม
ไมเคิลเฟรมฉีดที่ลาบานีทั้งทึ่ง
เอาดูครับ
ตะวันชัยนาพงศ์บนเวที
จอปีเดือดเจ็ดสีครับดาวดังค้างฟ้าครับนี่คือ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเจอกับมวยยอดเยี่ยมปีหกหกนะครับมวยยอดเยี่ยมปีหกหกของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเพชรจักรจันทร์
วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ปรึกษาเนี่ยครับนี่ผู้กองวุฒิอุบลเนี่ยครับ
อ่า แล้วก็มีเรื่องของชายสุโขทัยนะครับชห้าพยัคฆ์ ทางด้านเพชรจักรจันทร์ครับเพื่อนพี่น้องจากเบญจลักษณ์นะครับ เพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ เอาละครับ
ขอขอถามด้วยนะขอถามด้วยครับ
ขอบคุณค่ายมวยสิงห์มาวินด้วยนะคะวันนี้นำนักมวยมาชกแล้วก็ไม่รับค่าตัวนะคะถือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กับโปรโมเตอร์ผู้จัดขอบคุณด้วยนะคะค่ายมวยสิงห์มาวินครับ
ระยะหลังๆนี้ก็เพชรมงคลนี่ มีแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนเพชรจักรจันทร์นี่ก็ แพ้สองชนะหนึ่งครับ ถือว่า ฟอร์มใกล้เคียงสุดๆนะครับคู่นี้
ครับ นี่คุณพ่อวันนี้มาเองครับพ่อสิงห์มาครับ ในฮอยจาก เบญจลักษณ์ครับพ่อของ ยอดมวยครับเพชรจักรจันทร์กองเชียร์จากนนท์จักรจันทร์วันนี้มากันเยอะครับ
เอาละครับเพชรจักรจันทร์ครับมวยยอดเยี่ยมวันนี้ได้มาเพราะโชคช่วยครับได้มาด้วยฝีมือครับ
สิบสิบ
ขอบคุณครับ
นี่คือคู่ ปิดแมตช์ค่ำคืนนี้แฮปปี้เบิร์ธเดย์แม่สายชลธิดาคำก้อน พรุ่งนี้ก็ต่อกันแต่เช้านะคะพี่น้องฟรีค่ะ
โอ้
เรียนเชิญแฟนหมัดแฟนมวยท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ
โอ้ คู่นี้ต้องจับตาครับต้องจับตาครับ ต้องจับตาเลยครับถือว่า โหดครับโอ้แกนี่ประเภทสายโหดครับ
สิบเซียนนี่ถ้าเพชรมงคลนี่แชมป์ร่วมนะคะ ถ้าเพชรมงคลชนะนี่แชมป์ร่วมแต่ถ้าเพชรจักรจันทร์ชนะนี่มวยหูไมเคิลเฟรมนะครับ แชมป์เดี่ยวสิบเซียน
มวยร่วมระหว่าง
แดงนี่
ยอหมูกับบังเลาะนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าแดงชนะ ถ้าน้ำเงินชนะนี่แชมป์คนเดียวเลยครับ
โอ้คุณจอยครับขอบคุณช้างร่วมโปรโมเตอร์วันที่ห้าตุลาที่จานแสนชัย แจ้งดังๆเลยบอกว่าลีโอช้างรุ่นจ่ายค่าตัวครับโอ
โอ้ขอบ้คุณครับ
รับผิดชอบรับผิดชอบครับ
อ้าวห้าห้าตุลาคมครับเทศบาลจานแสนใจรายการใหญ่ครับ
เพชรยินดีสัญจรที่ศรีสะเกษครับ
ถูกต้องครับพี่น้องอย่าพลาดครับ
เดี๋ยวฟังว่านักมวยไม่เอาค่าตัวนักมวยจะ จ่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับจ่ายคนที่รับผิดชอบ
อะไร
ขออนุญาตผอครับ
อ่า
เสียหนึ่ง
พักพวกที่มาจากเทพไปต่อกันที่บิ๊กขับครับ
อ่ารับทราบนะคะ
ไทยในม่วงไปต่อกันที่บิ๊กขับครับ
อ่าเสียหนึ่งบอกแจ้งเลยครับซอดแจ้งเลยครับ
เออ อ่า
อ่า
มาดูกันความมันบนเวทีครับ
ถ้าไม่มีนายกชูพรุ่งนี้มวยต้นกล้าไม่ได้เกิดคุณจอยเออร้อยห้าร้อยห้าคู่แล้วท่านนายกชู
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านนายกชูครับ
ต้องขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกชูร้อยห้าคู่ครับเจอกันเก้าโมงเช้าครับ
ที่บอกว่าเก้าโมงเช้านักมวยก็ต้องรีบมานะครับ
นักมวยนี่ต้องมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
มา เออเจ็ดโมงเช้าถึงสนามนะครับ
รับทราบนะครับหัวหน้าคณะนักมวยครับ
ไม่ใช่ว่าเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าเราไม่ชกโอ้โหไม่ได้นะครับ
เออหมดดาวรุ่งหมดต้นกล้า
เออต้องมาก่อนนะครับ
นี่นายกชูแจ้งมาแล้วพรุ่งนี้นะครับมวยต้นกล้าร้อยห้าคู่ท่านนายกชูบอกว่าเอาไปหนึ่งแสนครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดอยากให้ท่านมาบ่อยๆนะอุบลเนี่ย
ชกรายการนี้ไม่ต้องห่วงครับผู้ใหญ่ใจดีเยอะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราสร้างสรรค์วงการมวยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังใหม่สิทธิเพชรยินดีสิทธิเกียรติเพชรด้วยนะคะ
โอ้ ลูกหลานน้องๆนี่กำลังใจดีเยอะขึ้นมาเลยครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีอย่างยิ่งนะคะให้กับวงการมวยของเรา ยกที่สองครับ เพชรมงคลเพชรจักรจันทร์เพชรตัดเพชร สิบเซียนของเรา บอกเลยว่าความหวังกับคู่นี้แหละค่ะน้ำเงินนี่มียาฉีดนะหนึ่งหมื่น จากมวยหูไมเคิลเฟรม
ดูว่าจะเป็นแชมป์ร่วมหรือว่าแชมป์เดี่ยวครับ
อ่าเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจนเลยครับ
สำหรับสิบเซียนของเราครับ ถ้าแชมป์ร่วมก็แบ่งคนครึ่งนะครับ ถ้าแชมป์เดี่ยวครับรับไปเลยหนึ่งแสนครับ คู่สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับระหว่างธวัชชัยงามพรหมครับ เขยอุบลคนบัวใหญ่นครราชสีมา
ก่อนนะครับ
อ่ะก็
หลายค่ายขอบคุณต้นสังกัดของทุกค่ายทุกท่าน เอายกสามครับ มาชมเพชรมงคลแอนเพชรจักรจันทร์น้ำเงินเพชรตัดเพชร
เอาละครับชนเผ่าปวากยอครับแม่เดินใส่ลูกหลานพี่น้องจากเบญจรัตน์ครับเออ เพชรจักรจันทร์ มวยยอดเยี่ยมปีหกหกนะครับ มวยยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยซะด้วยครับ
ยกที่สามค่ะ ดูสิว่าจะมีเดือดไหม เออยังมีอีกเยอะนะรางวัลดูเดือดนี่ยังมีอีกเยอะนะ เพชรมงคลเพชรจักรจันทร์ ยกที่สามครับ
วันนี้ยังยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ขอบคุณท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบังมัดคลองจันทร์ไม่ว่าจะเป็น ในหัวเอกปัตตานี เพื่อนพ้องน้องพี่นักมวยของเราที่รักทุกคน
ขอบคุณที่มีน้ำใจให้กันนะครับมีน้ำใจให้นักมวยมีน้ำใจให้ทีมงานผู้บรรยายด้วยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านครับ
นี่คือ birthday สองสาย birthday แม่สายการกุศล หลังจากที่มอบทุนมอบกำลังใจให้กับบุคลากรวงการมวยแล้ว ก็ยังมอบน้ำใจให้กับนักมวยค่ายมวยแล้วก็ทีมงานด้วยนะ ล้นหลามในน้ำใจครับวันนี้ อ่ามา เพชรจักรจันทร์ยาฉีดหนึ่งหมื่นนะ เพชรเจอเพชรครับเพชรมงคลเจอเพชรจักรจันทร์น้ำเงิน แค่
เยอะ
เออนู่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่เราก็ประกาศให้อยู่นะคะ
ครับ แต่ประกาศจะเยอะมากครับเพราะว่ารถติดติดติดเต็มเลยครับ
เออ
พี่น้องก็ค่อยๆทยอยกลับนะครับ
ครับ ให้มวยจบนี่แหละเดี๋ยวก็ทุกคนก็ค่อยทยอยออกไป คู่นี้ปิดท้ายครับ ปิดท้ายที่คู่นี้ค่ะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มวันนี้มายาฉีดห้าหมื่นน้ำเงินเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ยาฉีดหนึ่งหมื่น
โอ้
ยกสี่
เพชรมงคลครับดูฉีดยาเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง จะออกฤทธิ์ไหม
ยกที่สี่ครับเพชรมงคลเพชรจักรจันทร์
โอ้
สิบเซียนนี่รู้ผลที่คู่นี้นะครับ
คุณคุณจอยครับ นี่แฟนมวยเขาเรียกร้องมากๆเลยครับถ้าจัดงานหน้าเขาอยากดูเกาะเต่าครับเสียหนึ่งครับ เออเสียหนึ่งครับแฟนๆเรียกร้องเหลือเกินครับ
อยู่ในทางที่เจรจาไว้ ยกสี่ครับ แดงยาฉีดห้าขวดน้ำเงินยาฉีดหนึ่งขวด
อ่ะดูอาจจะเป็น จะมีแชมป์เดี่ยวหรือว่าแชมป์ร่วมครับเดี๋ยว
รู้ผลที่คู่นี้ครับ
เป็นชนะครับมวยยอดเยี่ยมปีหกหก
ครับ เล็กเศษหูดของตันยังอยู่นะเพื่อนของบังมัดของตันนะครับ ชาวอุบลอบอุ่นมากๆครับ
อ่ะสามนาทีรู้กันครับท่านผู้ชม
รู้กันรู้กันสิบเซียนต้องรู้ผลที่คู่นี้ ยกสุดท้ายครับเพชรมงคลเพชรจักรจันทร์
จบจบคู่นี้นะครับก็จะมีการมอบเงินสิบเซียนและก็ถ้วย รางวัลสิบเซียนนะคุณจอยนะก็เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าครับท่านนายกชูทางด่วน
ครับ
ดูแล้วนี่อาจจะเป็นแชมป์เดี่ยวนะครับ
อ่า ชมครับยกสุดท้าย
ภูวัฒน์พิบูลนะครับภูวัฒน์นี่ก็จะมอบเงินนะครับหนึ่งแสน ให้กับแชมป์นะครับแล้วก็ ถ้วยโดยท่านนายกชูทางด่วนนะครับ วันนี้ขอบคุณข้อมูล จากอาจารย์กอบพันไพราชครับไม่ทราบว่าเข้าหลังหรือยังครับอาจารย์กอบ
ยังครับยังครับจากทีมมวยไทยครับขอบคุณอาจารย์กอบครับ
แต่ว่ารู้หมดครับคัมภีร์มวยไทยครับ อ่ะ โอ้ดูแล้วเนี่ย เพชรจักรจันทร์ครับ เพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้ม ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมครับเขาดาวแล้วครับนับถอยหลังครับ โอ้ จบการสงบจบการต่อสู้ครับ วันนี้ก็ สำราญโสภณพุทธสกุลชัยวันสมศรีชนรงค์ใจตรงสามพายครับ จันทวัฒน์ชัยนามพรหมครับชูไปที่ เพชรจักรจันทร์ชห้า พยัคฆ์
โอกาสนี้เชิญนายกชูทางด่วนและเชิญครูอธิบูลครับมอบ